สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมอยู่ที่บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาหว่านข้าวนะคะ การหว่านข้าวหรือการทำนาง่ายๆ สบายๆสไตล์ครูทับทิมนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ วันนี้มาหว่านข้าวกับพื้นที่นา5 ไร่นะคะซึ่งโดยปกติแล้วนา5 ไร่นะคะครูทิมก็จะทำแบบง่ายๆสบายๆนะคะ จะทำนาหว่านทุกปีนะคะเพื่อน ก็ได้ข้าวอยู่ประมาณ ที่ปีละประมาณ 60-80 กระสอบนะคะเพื่อน สำหรับการลงทุนนะคะ ครูทิมก็ตีไปนะคะประมาณปีละ 10,000 บาทนะคะใน 10,000 บาทก็จะมี ค่าไถนะคะค่าไถ ค่าปุ๋ยแล้วก็ค่าเกี่ยวข้าวเนี่ยนะคะ ก็ตีไป 10,000 บาทเพื่อนๆไม่รู้คุ้มไม่คุ้มแต่ว่าเรามีนาเราก็จะทำนานะคะ ถ้าปีไหนพีคสุดก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ80กระสอบนะคะใน80กระสอบนี่ถ้าเราขายนะคะ ปีไหนข้าวเป็นราคานะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะแต่ถ้าเหมือนปีที่แล้วก็ราคาข้าวก็ไม่โอเคก็จะได้น้อยหน่อยนะคะบางปีครูทิมก็ได้ประมาณ ขายประมาณแบ่งขายประมาณ 20-30 กระสอบนะคะ เพราะว่าเรารับประทานไม่หมดอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะเราทำอาชีพ เรามีอาชีพประจำบางทีเราทานข้าวแล้วก็ทานอาหารตามสั่งอะไรไปเนาะเราก็ไม่ได้ เน้นที่การที่จะไปกินข้าวของตัวเองมากเท่าไหร่แต่ว่า เราก็มีนาเราก็ต้องทำนานะคะเพื่อน ครูทิมว่าการทำนาแค่เนี้ยประมาณ 4-5 ไร่ประมาณเนี้ยเราดูแลง่ายนะคะเพื่อน เราดูแลง่ายเราไม่ได้ ลงทุนอะไรเยอะนะคะแต่ถ้าเป็นนาดำนะคะลงทุนเยอะแน่นอนนะคะเพื่อน แต่ว่านี่คือครูทิมก็ อาศัยว่าง่ายๆนะคะเพราะว่าเราไม่มีเวลานะคะเพื่อน เราไม่มีเวลาเราก็ต้อง ใช้วิธีการทำนาหว่านนะคะ ถ้ามีเวลาเราก็มาถอนหญ้ามาทำอะไรก็ว่าไปนะคะเพื่อนๆก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ ครูทิมก็จะมีคลิปการซ่อมข้าวการอะไรต่างๆนะคะก็ ปีนี้ก็พามาดูคลิปนี้อีกเพราะว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่ ครูทับทิมหว่านข้าวแบบ คือพูดง่ายๆว่าปกติแล้วเราจะหว่านประมาณ เมษาพฤษภานะคะแต่ว่าปีนี้ฝนมาเร็วนะคะ ก็ลองมาดูว่ามันจะได้ผลแค่ไหนนะคะว่าเราหว่านข้าวในช่วงที่ดิน คือดินไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะเพื่อนดินมันค่อนข้างแฉะเพราะว่าปีนี้ฝนมาเร็วนะคะอาจจะเห็นว่าเพื่อนๆเกษตรกรหลายคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องฝนฟ้ามาเร็วสำหรับปีนี้จนบางคนเนี่ยก็ได้เปลี่ยนจากนาหว่านเป็นนาดำนะคะแต่ว่า ครูทีมนี่ทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราไม่มีเวลานะคะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าครูทิมใช้สูตรอะไรทำยังไงนะคะใช้ปุ๋ยอะไรทำยังไงไปดูเลยนะคะเพื่อน ค่ะครูทับทิมใช้ปุ๋ยนี้นะคะในการรองพื้นนะคะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะเพื่อนโฆษณาต้องเข้าแล้วนี่นะคะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะเพื่อน นี่นะคะ กระสอบประมาณราคาประมาณ200กว่าบาทนะคะ ก็จะหว่านรองพื้นก่อนนะคะตอนนี้ก็ มีทั้งทีมหว่านปุ๋ยนะคะแล้วก็ ทีม หว่านข้าวนะคะ นี่นะคะทำง่ายๆเลยนะคะ อะไรที่ง่ายๆนี่สไตล์ครูทับทิมนะคะเพื่อน ทำนาง่ายๆนะคะ ทำทีหลังเพื่อนด้วยภารกิจหลายๆอย่างแล้วก็ฝนฟ้ามาเร็วนะคะปีนี้ เพราะฉะนั้นครูทีมนี่ยังไม่ได้หว่านข้าวเลยนะคะ วันที่ถ่ายคลิปวันนี้ก็คือ จะสิ้นเดือนแล้วจะสิ้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ ปกติแล้วพวกเราก็จะหว่านประมาณต้นพฤษภาเนาะนะคะ แต่ว่าครูทิมมีภารกิจ นะคะ ก็เลยแล้วก็มีฝนฟ้ามาตลอดเลยนะคะ ดินไม่แห้งนะคะ การหว่านของครูทับทิมนี่หว่านข้าวครูทิมไม่ได้แช่นะคะเพราะว่า เราดูแล้วว่าดินของเราไม่ได้แฉะ นะแต่ถ้าเป็นดินแฉะๆนะคะเพื่อนเราก็อาจจะมีการ เอาข้าวไปแช่เนาะเอาข้าวเปลือกไปแช่น้ำ ไว้สักหนึ่งคืนนะคะแช่น้ำแล้วก็เอามาใส่กระสอบไว้ สักหนึ่งคืนนะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้แช่ข้าวนะคะเพื่อน ไม่ได้แช่ข้าวนะคะข้าวเปลือกก็ จะให้ดีก็นะคะ ทำเลือกออกดีๆนะคะเพื่อนเม็ดลีบเม็ดอะไรก็เลือกออกก็จะเกิด 100% เลยนะคะ ปุ๋ยนะคะปุ๋ยที่เราหว่านนะคะก็ตีไป ไร่ละกระสอบไร่ละ1กระสอบนะคะ ที่นาครูทับทิมมีอยู่5ไร่นะคะ ก็ใช้ประมาณ5กระสอบเป็นปุ๋ยรองพื้นนะคะเพื่อน บางปีครูทิมก็จะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ที่เป็นกระสอบกระสอบละ30กว่าบาท บางปีก็จะใช้ตัวนั้นนะคะก็ นา5ไร่นี่นะคะที่นา5ไร่นะคะครูทับทิมก็จะใช้ประมาณ เป็นร้อยเลยนะคะเป็นร้อยกระสอบเลยถ้าเป็นกระสอบแบบนั้นแต่ว่าอันนี้นะคะเป็นปุ๋ยอัดเม็ดนะคะซึ่งตัวเนี้ย ครูทิมก็ใช้ผสมในการใส่ปุ๋ยยางพาราด้วยนะคะใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะคะเพื่อน เขียวนะคะความเขียวไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ อันนี้โฆษณาต้องเข้าแล้วมั้งนี่นะคะ โอเคตอนนี้ก็คนงานครูทับทิมนะคะกำลังหว่านปุ๋ยแล้วก็ข้าวไปด้วยกันเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนอีกอันนึงแหละนะคะก็คือว่า กระบวนการ ต่อไปนะคะ อันนี้คือเราไถ แค่ครั้งเดียวนะคะเพื่อนนี่ครูทิมไถครั้งเดียว คือปีนี้ไม่ได้ไถกลบเลยนะคะปีนี้ ปกติแล้วแต่ละปีเนี่ยนะคะครูทิมจะไถกลบก็คือพอเราหว่านเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ เราจะไถหว่านจะไถกลบ ต่อฟางนะคะแต่ว่าปีนี้ลองดูนะคะ ลองสูตรนี้ดูเพราะว่า มีเราเรียนรู้มามีกูรูบอกเรามานะคะเราก็เลยลองดูว่า เราไม่ไถกลบ นะแต่ว่าเราใช้การเผา ฟางปกติเขาก็ไม่แนะนำให้เผาเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าหน้าดินจะ ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเป็นการเผาฟางนี่คือความรู้ที่เราได้ยินมาเนาะ แต่ว่ามีกูรูมา บอกเทคนิคอีกอันนึงบอกว่าให้เราเผาฟางก่อน เผาฟางแล้วไถเวลาหว่านนะคะเวลาหว่านนี่นะคะ เม็ดข้าวนี่ จะลงพื้นดีมากแล้วก็จะเรียบจะเกิดง่ายนะคะ เราก็มีวิธีการแก้ปัญหาแหละเพื่อนพอเราคิดว่าการเผาตอฟางมันทำให้ดินเราเสียดินเราร้อนเนี่ยเราก็ลองเอาปุ๋ย ที่ให้เพื่อนๆดูก่อนหน้านี่แหละมานะคะมาหว่าน รองพื้นไว้นะคะบำรุงเข้าไว้ นะคะ ตอนนี้ ทีมงานก็กำลังดำเนินการนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะการทำนาหว่านง่ายๆเลยนะคะเพื่อนผู้ที่ใช้การไถปั่นนะคะ อย่างเช่นตัวเนี้ยนะคะ เราหว่านปุ๋ยแล้วก็ข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ เป็นไถปั่นไปเลยนะคะตอนนี้รถมาแล้วนะคะ ส่วนข้าวเปลือกนะคะข้าวเปลือกที่เราเอามาหว่านนะคะเพื่อนก็ตีไปนี่ นา5 ไร่นี่ครูทิมใช้ประมาณ2 กระสอบกว่าๆมั้งคะประมาณนี้น่าจะ โอเคนะคะประมาณนี้นะคะไม่ถี่ไม่ห่างเกินไปนะคะ ตอนนี้รถก็กำลังไปปั่นนะคะเขาเรียกว่าการไถปั่นนะคะเพื่อนนะคะ การไถปั่น ก็คือ การปั่นนี่นะคะ มันก็จะกลบเม็ดข้าวให้เรา ทำ ลาย วัชพืชให้เราด้วย หญ้าอะไรก็จะตายไปด้วยนะคะ ข้าวก็จะเรียงเกิดขึ้น ดีนะคะ พื้นก็จะเรียบ นะคะ เวลาข้าวเกิดนะคะก็จะ ขึ้นเสมอกันนะคะถ้าเราไถปั่นเขาเรียกว่าการไถปั่นนะคะเพื่อน ราคาก็กันเองนะคะ อันนี้เป็นของลูกเขยนะคะลูกเขย ก็ไม่แพงนะคะ <laughs> แต่ว่าได้ยินว่าน้ำมันขึ้นนี่เขาเอาไร่ละ300แล้วนะคะ แต่ก่อนก็คือไร่ละ250เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูใกล้ๆนะคะ ทำนา5ไร่นะคะเพื่อน เสร็จสับไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะ2ชั่วโมงครูทิมตีไป2ชั่วโมงนะคะ คือทำนาสมัยนี้นะคะค่าแรงมันเยอะนะคะ งั้นทำยังไงเราถึงจะ ลดต้นทุนได้นะเพื่อนๆอย่างเช่นครูทับทิมไม่มีเวลาอยู่แล้วนะคะถ้าเราจะไปดำไปอะไรนี่นะคะ เราทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะ จะไปถอนกล้าก็มัดละ7 บาทนะคะ จ้างคนงานมาดำอีกนะคะ เดี๋ยวนี้ครูทับทิมว่าวันละ300น่าจะไม่ได้แล้วนะคะ มันต้องเป็นวันละ350แล้วนะคะ อันนี้พาเพื่อนมาดู การไถปั่นของเขานะคะ นี่นะคะเขาจะกลบไปเลยนะคะเพื่อน วิวัฒนาการของการทำนานะคะ ค่ะ เครื่องทุ่นแรงนะคะ ง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าเราหว่านปุ๋ยหว่าน ข้าวให้เขาแล้วนะคะเขาก็แค่มาไถปั่นกลบให้เรานะคะ เพื่อนดูนะคะง่ายๆ เดี๋ยวครูทิมจะตัดไปตอนที่เขาปั่นเสร็จแล้วนะคะเพื่อน โอเคค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่รถไถปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามเลยนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ เดี๋ยวครูทิมจะซูมให้ดูที่นาข้างๆนะคะว่าครูทิมปีนี้ครูทิมหว่านช้ามากนะคะเพื่อนๆเขา ยาวไปถึงไหนแล้วนะคะแต่ ในส่วนของข้าวเขานี่นะคะ ดูของครูทับทิมนะคะ ถ่ายมุมสูงให้ดูนะคะฟากโน้นก็เหมือนกันนะคะแปลงโน้นเขาก็ ทำเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าครูทิมนี่ บริเวณนี้น่าจะเป็นที่นาของครูทับทิมนี่แหละนะคะล่าช้ากว่าเพื่อนนะคะ ก็เป็นคลิป คิดว่าน่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์อีกคลิปหนึ่งนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูในช่องครูทิมนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ไว้ดูนะคะ ผลของการที่เราหว่านข้าวล่าช้ามากๆเนี่ย นะคะแต่ว่าเราแก้ปัญหาโดยการ เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหว่านปุ๋ยรองพื้นลองดูหว่านโดยการไม่แช่ข้าวนะคะ จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อชมคลิปดีๆดูสไตล์การทำเกษตรง่ายๆสไตล์ครูทับทิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ